ผลงานการประกวดในกิจกรรม 1414Plus Contest ครั้งที่ 2 Blind Content Creator มาเป็นนักสร้างสื่อดีมีคุณภาพกัน
สวัสดีจ้าเด็กๆ ยินดีต้อนรับเด็กๆทุกคนเข้าสู่ตะลุยภาษาไทยไปกับอักษร วันนี้อักษรจะพาเด็กๆทุกคนไปเที่ยวป่า แต่จะเป็นป่าอะไรนั้น เราไปลุยกันเลย
ป่าแม่กง เสียงดังวังเวง โมงเมงเงงงง ปึงปังดังโขลง ช้างวิ่ง สิงร้อง ฝูงลิงปิงข้าง ลงทางบึงหนอง นั่งพิงอิงคลอง มองหงโกงกาง
ตัวอย่างคำแม่กง แม่กง คือคำที่มีงองูเป็นพยัญชนะท้ายหรือตัวสะกด ตัวอย่างคำในมาตราตัวสะกดแม่กง เสียง สอเสือ สระเอีย งองู สอเอีย งอ เสียง สิง สอเสือ สระอิ งองู สอ อิ งอ สิง ลิง ลอลิง สระอิ งองู ลอ อิ งอ ลิง ทาง ทอทหาร สระอา งองู ทอ อางอ ทาง บึง บอใบไม้ สระอึ งองู บอ อึ งอ บึง ชวบชวบกลับมาแล้ว เป็นยังไงกันบ้างครับเด็กๆ ไปเที่ยวป่าแม่กงสนุกไหมเอ่ย พี่อักษรมีคำถามจะถามเด็กๆด้วยนะ เราไปช่วยกันตอบคำถามพร้อมกันดีกว่า ช่วงปริศนาป่าแม่กง
ข้อ 1 จากบทกลอนข้างต้น มีสัตว์กี่ชนิด อะไรบ้าง เฉลยนะครับ จากบทกลอนนี้มีสัตว์ทั้งหมด 6 ชนิด ได้แก่ ช้าง สิงโต ลิง ปิง ค่าง และหงส์ ข้อ 2 เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ใด เฉลยนะครับ เหตุการณ์นี้ เกิดขึ้นในป่า ข้อ 3 คำในบทกลอนข้างต้น เป็นคำที่อยู่ในมาตราตัวสะกดแม่ใด เฉลยนะครับ คำที่อยู่ในบทกลอนนี้เป็นคำที่อยู่ในมาตราตัวสะกดแม่กง ชวบชวบไหนใครได้เต็มบ้างเอ่ย ยกมือขึ้นหน่อย โอ้โห เด็กๆเก่งกันทุกคนเลย ว้า เผลอแป๊บเดียว เวลาของเราก็หมดลงแล้วสินะ วันนี้พี่อักษรต้องไปก่อนแล้ว ไว้พบกันใหม่นะ บ๊ายบาย
ผลงานการประกวดในกิจกรรมของทาง 1414 Plus ในงานสมัชชาคนตาบอดแห่งชาติครั้งที่ 26 ผลงานนี้ชอบใจก็กดแชร์ต่อได้นะคะ สำหรับเพื่อนๆที่เข้ารับฟังผ่านช่องทางสายด่วนหมายเลข 1414 และแท็บทูรีจะลงทะเบียนร่วมลุ้นรางวัลโดยอัตโนมัติเมื่อรับฟังสื่อที่ส่งเข้าประกวดแล้ว และเพื่อนๆที่รับฟังผ่านช่องทาง YouTube ช่อง 1414 Plus สามารถลงทะเบียนร่วมลุ้นรางวัลได้ผ่านลิงก์ในส่วนรายละเอียดใต้คลิปได้เลยค่ะ